เนี่ยนะคะหอยแมงภู่ก็ได้
นี่เจ๊เล็กเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยนี่นะครับ
บอยสั่งชุด500หนูใส่ น่ารักมากลูก
เอาชุด 500เลยนะครับอันนี้
ค่ะใส่ให้คุณบอยแบบว่าไม่กล้าคิดอะไรเยอะนะคะจะได้ใส่ปูม้าใส่
นี่ puklak channel นะครับ puklak channel คลิปนี้อยู่ที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับว่าคลิปนี้มาในบรรยากาศถนนคนเดินนะครับนี่นะเจ๊เล็กเพิ่งเปิดร้านนะครับตอนนี้แล้วก็บินเพียบเลยนะครับบอกเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเจ๊เล็กทำยำกันดีกว่านะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศถนนคนเดินนะครับนี่นะ นี่เห็นเขาช่องกระจกด้วยนะครับวิวสวยๆยำแซ่บๆนะครับต้องมาที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิด ให้ดูก่อนนะให้ดูเมนูก่อนนะครับให้ดูเมนูก่อนนี่นะ
คุณบอยมาจากที่ไหนคะ มาจากกรุงเทพครับ จ้า
โอ้เปิดมาเจอ
แมงดาค่ะ
แมงดาอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะคุณเอ
สวัสดีครับ
จ้า
นี่คลิปนี้เปิดมาเจอแมงดาเลยนะครับ
ติดลิขสิทธิ์ไหมคะคุณเอก
อันนี้ไม่ติดครับ นี่นะเด็กน้อยร้องเพลง
จ้าเด็กๆ
เด็กๆนะน่ารักนะครับ จะน่ารักยิ่งกว่าถ้าอยู่บ้าน มหาลัยนะ นี่ครับอันนี้วัตถุดิบ
อันนี้ไม่สามารถบรรยายได้นะคะหยิบแบบว่าไม่ได้คิดชีวิตนะคะ
อันนี้ไม่สามารถบรรยายได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะหยิบเพิ่มอีก
ค่ะ เพราะว่าชุดนี้นะคะ คุณบอยสั่งชุด500หนูใส่ น่ารักมากลูก
เอาชุด 500เลยนะครับอันนี้
ค่ะใส่ให้คุณบอยแบบว่าไม่กล้าคิดอะไรเยอะนะคะ
นี่ไม่กล้าคิดเยอะนะอันนี้
คุณบอยนะคะจะได้ใส่ปูม้าใส่กุ้งสดใส่หอยแครงใส่นางรมใส่ไข่แดงใส่ก้ามปูเดี๋ยวนะ ใส่ไข่แมงดาใส่หมึกไข่เดี๋ยวใส่แซลมอนไปถุง500คุณบอยพอใจยังคะ เยอะอยู่นะ
เอาไข่ปูด้วยไหมครับ
คุณบอยโอนเงินมาเรียบร้
อ๋อนี่เรียบร้อยแล้วนะ
อย เนี่ยฮะ ที่มือเจ๊เล็กเนี่ยนะคะหอยแมงภู่ก็ได้
นี่เจ๊เล็กเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยนี่นะครับ นี่สองถุงนี้ 500
คุณบอยอยากทานไข่ปูใช่ไหมเจ๊เล็กแถมให้
นะครับโอ้โห
ต้องก่อน
อ๋อนี่ใส่เพิ่มไข่ปูด้วย
ลูกค้าบอกก็อยากทานนะ
นี่อยากทานไข่ปูด้วยนะครับ
นี่ไม่เกินใจเจ๊เล็กนะคะต้นทุนขีดละ80 บาทนะ
นี่นะครับ
ลูกค้าใจมาซะอย่างนี้ นะ
นี่สองถุงนี้500นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวน้องไปธุระแป๊บเดี๋ยวน้องมา
นี่นะ
แป๊บเดียว
เดี๋ยวรอน้อยหน่ามารัดถุงนะครับ
ค่ะ พี่จ๋า หนูไม่ให้บังรอนานหรอกค่ะ บังจะยืนคอยหรือจะไปเดินเล่นแป๊บก็ได้มาบ้านพี่บอยมาแล้วลูก
นี่ มาถึง
ดูแลมัดให้พี่บอยนะ
เมนูต่อมาเป็น
ลาบปลากระพงค่ะ
ลาบปลากระพงนะครับ นี่เป็นลาบปลาพงลาบปลาพง
คุณบอยเดี๋ยวเราทำแยกน้ำให้แล้วก็คุณบอยเอาถ้วยไปนะคะจ้า
อันนี้ลาบปลาพงแยกน้ำนะครับ
จ้า คุณบอย เดี๋ยวไปใส่ตู้หรือว่าเดี๋ยวไปทานเลยอะคะ
เดี๋ยวเอาไปทานที่โรงแรมครับ
เอาไปทานที่พักที่ประจวบนี่ใช่ไหมคะจ้า มานี่ลูก เดี๋ยวนะคะลาบปลากระพง
นี่ครับปลากระพง
จ้า ทานเผ็ดน้อยไป4 เม็ดก็พอ
<laughs>
เดี๋ยวแอบติดใจพริกทอดยุ่งอีก โอ้ยไม่ทาน
อันนี้ครกนี้เมื่อกี้เห็นมีตำถั่วนะครับ
อุ้ยทับพีลูก
ทับพีหลุด
ทับพีไอ้นี่ หัวทิ่ม
พริกเผา
เมนูอะไรคะคุณเอก
สามหอยนะครับ
ค่ะ
ถ้าใส่ถั่วพูด้วยน่าจะเป็นสามหอยก็ซอยแล้วนะ
จ้า
นี่ครับ มุกนี้เล่น2คลิปแล้ว
ค่ะ
นานมีซอยจริงด้วยรอบนี้
เด็กๆแป๊บเดียวแหละลูกนะ เมนูถั่วพูกุ้งสุกค่ะคุณเอก
นี่เมนูถั่วพูกุ้งสุกนะครับ อ้าวไม่ใช่สามหอยอีกแล้ว <laughs> เป็นถั่วพูกุ้งสุก
ลูกดูหอมเจียวใส่ให้พี่ รู้ว่าโดนหลอกตลอด
<laughs> เห็นตำถั่วไม่ได้เลยนะเป็นสามหอยอย่างเดียว
จ้า
<laughs> นี่ถั่วพูกุ้งสุกนะครับเมนูนี้
จ้า ได้น้องสองเจ๊ขอประมาณ5 นาทีเท่านั้นลูก หมึกไข่
หมึกไข่มาอีกแล้วนะครับ หมึกไข่ทะลัก ทะลักทะลวง อันนี้สั่งกี่อย่างครับเนี่ย
เด็กๆลูกตำข้าวโพด ตำข้าวโพดเผ็ดยังไงลูกจ๋า
สี่อย่างนะครับเป็นเงินเท่าไหร่อันนี้
820
เท่าไหร่นะ
820
820นะครับโอ้โหสี่อย่าง820นะครับ
ฮะ เผ็ดปานกลางใส่ปลาร้าไม่ปลาร้าลูก จ้ะ แล้วน้องสองลูกใส่ถ้วยเลยเหรอลูก น้อยนา จ้ะ
หมึกไข่ทะลักทะลวง
จ้ะ เอ้ย แถม
นี่ครับแถมก้ามปูนะครับ
ได้ลูกนะเดี๋ยวจะได้จะทำเลยแหละนะคะลูก ลูกจ๋า เหมือนจำได้เมื่อกี้ก็แถมไข่ปูไปแล้วนี่
ใช่นี่นะครับไข่ปูก้ามปูเลยอันนี้แถมไปนะครับ เอาให้คิดถึง
จ้าน้อยหน่าดูแล เสร็จเรียบร้อยลูกคุณบอยนะคะ
อ๋ออ๋อมาจาก YouTube ใช่ไหมครับ puklak_channel หรือเปล่า
อ่าฮะ คุณบอยคะชุดใหญ่เดี๋ยวคุณบอยเอาสายบัวเอายอดมะพร้าวติดไปด้วยนะคะ
นี่
อ่า
นี่นะครับ โอ้มีสายบัวด้วยนะ ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ รู้สึกบินนี้เจ๊เล็กชอบซอยมากเลย
เนี่ยการ บอยการจองไว้ดีอย่างนี้ เนี่ยบินเทียบภาพโทรบ้าง ลูกค้าต่างจังหวัดบ้างบ้านเราบ้าง คุณบอยจะสั่งอะไรทักมานะคะแล้วเดี๋ยวได้จังหวะเดี๋ยวน้องจะตอบนะคะ เจ๊เล็กทำกับน้องสองคนแล้วก็มีลูกน้องช่วยกันสองคนยังไม่ค่อยทันเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาเราขายเยอะมาก
ครับ
เดี๋ยวนี้ตื่น6 โมงเช้าไม่พอนะคะคุณบอยบ้าตื่นไปตี 5อยู่คนที่ตลาดเห็นตกใจอยู่เนี่ยค่ะ
<laughs>
ไปทำอะไรตี 5
ครับนอนตอนตี 3นะครับ
มาไปแล้ว
<laughs>
ป้านาดูแลพี่บอยนะ
นี่อันนี้
คุณบอยเรียบร้อยคุณบอยขารบกวนหาน้องได้นะคะ
นี่ครับชุดนี้ชุดใหญ่นะครับ ลูกค้า ดู YouTube มานะครับ ไม่รู้ดูช่องไหนแต่ว่า
มาเด็กๆเลยลูก
ผมว่าดูช่องปักหลัก Channel
เฮียสองใช่ป่ะเมื่อกี้เรียกเฮียสองแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ
ครับยำแซ่บๆ
โชคดีนะคะโชคดีค่ะจ๋า ไข่แดงก็ยำใส่ข้าวโพดมะม่วงค่ะ จ้า หรือถ้าไม่ยำใส่ข้าวโพดมะม่วงก็เป็นส้มตำใส่ไข่แดงนะคะ มีจ้า ได้ค่ะ ขอสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะพบกัน ได้ค่ะแต่ว่าลูกค้าสั่งเดี๋ยวลูกค้ามารับใช่ไหมคะ เดี๋ยวจบแป๊บเดียวเดี๋ยวต่อให้บังเลย ไปเด็กๆไปหาพี่น้อยหน่ะเดี๋ยวป้าเล็กแถมประกอบให้ลูกนะ40 บาท มารับตังบังไว้
นี่3หอยนะครับ
หนึ่งห้อย
1หอยไปแล้ว 2 หอย
สองห้อย สามห้อย
นี่3หอย
5 โมงเย็น นี่ นะปากกาสิทธิ์เลย สวัสดีค่ะดูก่อนนะคะ ดูเลย เนี่ยเฮียสองมาโชคดีแล้ว ได้ไวเนี่ย นี่ถ้าเป็นเฮียหนึ่งได้ไวกว่านี้อีกบังเอิญเป็นเฮียสอง แล้วจะเดินทางไปไหนกันนะลูก เที่ยวทะเล เนี่ยนะพี่สองได้ไปแล้วถ้วยส่งไหม
นี่นะครับ
บางของบางเผ็ดพอดีเผ็ดน้อยค่ะบาง
ตอนนี้อยู่ที่ถนนคนเดินนะเจ๊เล็กจะถ้าถนนคนเดินเจ๊เล็กจะใช้4ครกนะครับ
จ้า จ้าบาง
ถ้าเป็นวันธรรมดาจะเป็น3ครก นะครับ ถ้าเป็นเทศกาลนะครับ
นาสามหอย 100 และ 70ของพี่
เจ๊เล็กจะเล่นโปงลางเลยนะครับ <laughs> นี่หยอกหยอกนะ
อ่า อุ้ย
<laughs> ใส่ผิดครก
บางของบางใส่ทั้งข้าวโพดมะม่วงไหมคะ จ้า ค่ะพี่ขา ไปเด็กๆขอบใจกันนะลูก ไหนคนไหนเฮียสอง นั่นแน่หรอนะเนี่ย ใครนะ ใส่ถ้วยใส่ถุง นา บ้านบางลูก100 บาทลูก เออใช่แม่ลูก บางหนู ไม่เอาไม่เอาหนูเอาใจบางหนูแล้ว บาง บางมาเดินมาหาหนูได้นะคะ เดี๋ยวหนูเอาใจบางเองนะ บางเผ็ดไม่เยอะนะคะ
เผ็ดไม่เยอะนะครับ
ค่ะคุณเอกทะเลสุกค่ะ
ทะเลสุกก้ามปูนี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมแทรกเปียโนไป คลิปนี้อาจจะมีเสียงเปียโนเข้าไปนะครับ ไม่ดังมาก
บางแห้งก็สวย นั่นน่ะดูนะลูก บินเยอะมาก นะพี่อัง280จดเลยนะ จะเล็มให้หมดเลยบินเยอะมากคุณเอก
นี่บินตอนนี้บินเยอะมากนะครับตอนนี้
จ้า
ปิดรับออเดอร์แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ถ้าใครสั่งนะคะ ประมาณ5 โมงกว่าถึงได้ค่ะ
ประมาณ5 โมงกว่าถึงได้นะครับ
จ้าอีก2 ชั่วโมงอะค่ะ
ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ บอกจะปิดเราก็ไม่ปิดนะเรา
นี่ ปิดไม่ลง
ปิดไม่ลงเราให้ลูกค้าที่สมัครใจมาหาเรานะคะ
<laughs> นี่ ครับ
ไหนไม่ได้
ลูกค้าตั้งใจมานะมาทานยำนะครับมาจากดู YouTube มานะครับ
ใช่ค่ะ ปิดไปเลยเดี๋ยวลูกค้าก็เสียใจ ดูเลยนะลูกค้า แมงดา
แมงดานะครับ
เดี๋ยวเจ๊เล็กมีบินชุดใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวจะทำโชว์นะคะแป๊บ
นี่เดี๋ยวบินชุดใหญ่นะครับ
ชุดใหญ่สั่งชุดละ1,000ก็มีนะคะ
นี่เดี๋ยวติดตามนะครับ
ทั้งตู้อะค่ะนะคะเจ๊เล็ก
ครับ
เจ๊เล็กให้ อะไรเดีย จะดูแลให้เหมือนกับซิมโทรศัพท์อะค่ะแบบเหมาๆนะคะ
เหมานะครับ
1,000เจ๊เล็กให้โปรโมชั่นเลยนะคะ
นี่ นะครับเดี๋ยว ชุดใหญ่นี่เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ
1,000ได้ทั้งตู้
นี่
นะคะแต่ถ้า3,000ก็ได้เจ๊เล็กไปด้วยบวกอีก2,000ว้าได้ไปทานข้าวเฉยๆ
<laughs> นี่นะครับ ถ้าเพิ่มอีก1,000ได้เอกปักหลักไปด้วย
เพิ่มอีก2,000พอนะอย่าไปโกงราคา
<laughs> ไม่เอาของผม1,000
<laughs> อะไรอ่ะ
นี่
อ๋อเธอไม่รับอยู่กับเมียหลวงนี่เอง
ครับ
อย่าเมียเป็นเมียน้อยอย่ามา
<laughs> อย่ามาขึ้นเสียงนะ
อย่านะ
นี่
เดี๋ยว
นี่
แฟนคลับท่านใด แฟนคลับท่านใดที่อยากให้เจ๊เล็ก say hi เจ๊หนูนาไม่ say hi หรอกค่ะ จ้องจะมาแย่งคุณเอก
<laughs> นี่ครับ
โมโห
นะฮัลโหล my friend ครับ
ว่าไปแล้ว
นี่ กำลังจัดร้านอยู่นะ
จ้าเราค่อยคุยกันนะยุ่งอยู่นะ เนี่ยคุณเอกครึ่งตัวค่ะ
อันนี้ครึ่งตัวนะครับ
น่ะมันแม่ได้ยินโทรศัพท์กับลูก อันนี้คุณอังก่อนนะเก็บคุณอังนะครึ่งตัว280 บาท
280 บาทนะครับ
จากครึ่งตัว180แล้วมีรวมสุกที่หนึ่งนะคะ
นี่แล้วมีรวมสุกหนึ่งที่นะครับ
จ้าเป็น28มา คุณโอนะคะ สามไข่ เป็นเมียน้อยเขาผัวหลวงไม่ไปช่วย
<laughs> นี่ครับ นี่อาชีพแม่ค้านะครับต้องลุยอย่างนี้นะครับ อะไรดีครับสั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะคุณปู เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูดูให้นะคะ
<laughs>
เอาตรงแม่ยังไม่มีแสดงยังอยู่ตรงหน้าอ๋อก็อยู่หน้าแม่แล้วเห็นแล้วคุณปูค่ะคุณปูยืนคอยได้เลยนะ เดี๋ยวจะรีบดูแลให้เลย จ้ามไข่ นะต้อง5:30นะ แม่เอาจริง ขอโทษจริงๆนะคะอีก2 ชั่วโมงกว่าเลยค่ะ บินหนูยืดเยื้อจริงๆ ค่ะ พี่คะ คุณเอก
ครับ
อันนี้ลูกค้าสั่ง3ไข่นะคะเรียวเจียวเราไม่มี
ครับ
เราก็ใส่แมงดาใส่หมึกไข่ใส่ไข่หมึกใส่ไข่แดงเนี่ยนะคะ300 บาท
นี่300 บาทนะครับ
จ้ะ
ยำสามไข่
แต่ร้านเราอิสลามทานได้ ร้านเราไม่มีอะไรที่อิสลามทานไม่ได้เลย สวัสดีค่ะจดก่อนนะคะ จ้า จ้าตอนนี้3:15ค่ะ เดี๋ยวแม่ดูแลให้ถ้าคุณโทรก็โทรนะ คอยได้เลยค่ะบินอยู่หน้าหนูแล้วนะคะเพราะบินจะรันไปเรื่อยๆ
ไหลบัวกับ
มีเป็นสายนะคะ
ตะไคร้ซอยค่ะ เป็นสายนะคะวันนี้
ใส่บัวตะไคร้ซอยนะคะ แต่นาจดคุณปูให้แม่อย่างละเอียดลูกนะ
กุ้งสดกับไข่แดงเอาปกติค่ะเอาเผ็ดกลางนะคะ
สักครู่นะคะ ได้จ้ะ คุณครูให้แยกน้ำหรือยำไปเลยคะ
ใส่ถ้วยเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจดให้ละเอียดนะลูกนะ โอเคโอเค คุณเอกทราบไหมคะตอนที่ชุดใหญ่เขามาสั่ง แล้วคุณเอกทราบไหมว่าลูกค้าเจ้านี้มารับประมาณกี่โมงที่ว่ามีรายการละพันนะคะ
อ๋ออันนี้
สักพักได้ไหมคะ
สักพักได้ครับได้
ได้นะคะ เอาเสร็จเรียบร้อยนะลูก ของคุณโอที่ คุณโอที่จ่ายเงินแล้วที่โอนเงินมาให้แล้วนะคะลูก หนูอยากจะทำจะแย่แล้วนะคะ
<laughs>
อาหนานดูแลแล้วนะคะ ของนี้
นี่โอ้โหคลิปนี้มีแต่แมงดานะครับ
มีค่ะมีจองแปงดาแมงดามา6 ตัวก็มีนะคะ
6ตัวก็มีนะครับ
จ้ะ
บินเดียว6 ตัว
แต่มาใช่ค่ะ
โอ้โห
มาดูแลลูกค้า จ้า เดี๋ยวหนูรีบดูแลให้นะคะ มาขอนะคะ คุณบอย
นี่แอบส่องครกเจ๊เล็กก่อน
มาดูแลพี่บอยดิลูก คุยกับพี่บอยแล้วนะคุณบอยเดี๋ยวเจอกันนะคะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวพอถึงคิวคุณบอยแล้วเดี๋ยวหนูแยกน้ำไว้ให้นะคะหรือว่าคุณบอยทานที่นี่ ถ้ายังไม่ทาน อ๋อโอเค ตอนนี้กี่โมง3:30คุณบอยมาหาหนู4:30ตรงก็ได้ค่ะเดี๋ยวพอคุณบอยมาเดี๋ยวยำให้เลย ใช่ค่ะใช่แยกไหมคะโอเคโอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ ไข่กุ้งสด
ปลาหมึกแอบดูปลาหมึกนี่นะครับ
ค่ะ จ้าหมึกไข่
หมึกไข่นะครับ
จ้าจ้าลูก4:30จบไปเลยลูกจ๋า บิน พี่ผู้ชายเดี๋ยวหนูจะได้ดูแลให้นะคะพี่ผู้ชายเสื้อบานเย็นนะคะ อ๋อสวัสดีลูก เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะไปดูให้
ครับยำแซ่บๆไหมครับสั่งได้เลยนะครับ สั่งออเดอร์นะครับ จดบิลบอกได้หนาเลยนะครับทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วย
5:30โดยประมาณนะที่ลูกรับออเดอร์ทางโทรศัพท์นะลูก
นี่นะครับตอนนี้ ออเดอร์มาทางหน้าร้านแล้วก็ พี่น้อยหนานะครับรับโทรศัพท์นะออเดอร์มาไม่หยุดเลยนะครับมาไม่ขาดสาย
คุณโอเสร็จแล้วค่ะนะคะ นั่นแหละค่ะเราจะไล่ไปตามคิวเพิ่งทำของคุณโอเสร็จไปเมื่อกี้ แม่ทราบ เดี๋ยวสิลูกแม่เห็นแล้ว มีปลาหมึกไข่ลูก ค่ะลูก
5:30
ได้ค่ะพี่ขา
ไม่รอนะเพราะ
คนไหนแล้วลูกแม่ทราบเดี๋ยวจะดูแลให้นะ แม่ทราบทั้งหมด
ค่ะ ตำผลไม้2ถุง
พี่ขาเดินเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะดูแลให้
ค่ะจดไว้ให้ก่อนนะ
ทราบนะ น้อยหนาคุณโอลูกดูแลให้อย่างลูก นะ กุ้งสดไข่แดง คุณโอนะเดี๋ยวแถมประกอบคุณโอไปหน่อย คุณโอแถมประกอบไป2ถุงโชคดีค่ะค่ะ การโทรดีอย่างนี้นะคะ คือพอไวเราก็ดูแลให้2ถุงไปเลย โชคดีนะคะ
ครับ
ดีค่ะ ยำกุ้งสดไข่แดง
ยำกุ้งสดไข่แดงนะครับ
ของคุณปูนะคะ อ๋ออันนี้ นี่เป็นไส้บัว
อันนี้เป็นสายบัวนะครับ
ปลาหมึกหนูจะตัวละ120ไข่ปูก้ามปู หนูจะขายราคาอยู่150คู่กันมันสองคิดไป250 บาทนะคะอันนี้ แล้วกุ้งสดไข่แดง70เป็น320ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยตะไคร้ซอยด้วย
<laughs> ลืมตะไคร้ซอยนะ
พอบินเยอะๆหัวจิตหัวใจเดี๋ยวมันไม่อยู่กับตัวเดี๋ยวมันต้องติดรับออเดอร์ แต่มันยังอยู่กับตัวค่ะมันผ่านสมรภูมิรบมาเยอะ อันนี้ 250นะคะ
นี้ 250 บาทนะครับ เมนูนี้นะครับ นี่นะแบบ
ดูแลคุณโต320
เด็ดๆเลยนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก_channel
320 ค่ะ
เราด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะคุณออยยืนอยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวแหละนะถ้าหนูถือว่าแป๊บเดียวไม่นานนะคะ เดี๋ยวนะลูกแป๊บ ถ้านานนะคะหนูนิสัยหนูโดยตรงหนูจะแจ้งลูกค้านะคะ อยากได้เงินทุกท่าน